เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
ลงลงลง
อยู่กับเราช่องพังปีใหม่ Channel นะคะ วันนี้มา
เอามา
อาบน้ำโอ้เด็ดฉลองกองดินใหม่ให้เขา
มาย้ายดินหน่อย พี่
มาสะดินให้น้องดาวด้วยค่ะนี่ รอคิวอาบน้ำนะคะ
มามาพี่ เฮ้ย มาเลยมาพี่
<laughs> อยากไปหาแต่แม่เปะแม่ตายละเนาะนะพ่อเรียกยังบ่ไปอีก
มาเลยมา มาพี่พี่
ไปหาพ่อเร็วๆได้อาบน้ำเร็วๆเร็วๆ
น้ำน้ำมาเนี่ยพี่พี่
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำ
มา มา มาเลยมา มา มาพี่ มา
อาบน้ำนะคะอาบน้ำเตรียมตัวเลิกเรียน เอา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 แล้ววันนี้
ไปพี่พี่พี่
อาบแล้วบ่มือนี่พุ่น
มา
เอ้ย
มามามันตาเลี้ยวบ่บัดนี้มา
ผู้หนึ่งอาบให้ผู้หนึ่งเล่นดินเอา
เดี๋ยว มาเรียนไม้มาเรียนไม้ไปหาเพื่อนเพื่อนก่อน
อาบน้ำอาบน้ำ
มาพี่นะมาหาหาพาพ่อ
เร็วเร็วเร็วฝ้าได้ไปแสดงฝ้าได้ไปกินผลไม้ได้กลับบ้าน ค่ำแล้วค่ำแล้ว
พามาเรียนไหม
มวนคักมวนคักพุ่นพุ่นพุ่น
มาพี่
สนุกใหญ่เลยค่ะ
หน่อยตาเหลียวบ่หลังมาหน่อยมา
เอ้ย เขาบอกเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวปีสะดินให้เองว่าสันมา
พี่พี่พี่ โอ้ย มา
บ่ต้องจ้างรถกรีดยากเดี๋ยวปีสะให้ว่าสัน
มาพี่ มาเลยมา
ฟังนั่นบ่ทันได้เปียกเลยนั่น
หมุนมาหมุนมาหมุนขาหมุนมา หมุนมา
ดินเหนียวด้วยนะคะนี่โอ้โหสไลเดอร์สไลเดอร์สไลเดอร์ <laughs> สิเล่นสไลเดอร์บ่
เฮ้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  มา หมุนมาหวี
ล้างบ่แล้วดอกดินเหนียว
เห็นไหม เอา เวียนครับคุณแม่นั้นไปแต่ข้างเดียวถึงเวียน เวียนเวียนเวียนเออเวียน
เบนแปลว่าหมุนนะคะ
นี่
ภาษาช้าง
หมุนมา มามานี่นี่นี่ที่นอนลงอย่างมึงอย่าง
<laughs>
ตาเหลียว
จอบแต่ถนอนอย่างเดียว
เฮ้ย
อาบเสร็จดอก น้ำก็ไหลคอย สายยางหักโอ้
คอยใส่ยางหักต้องใส่ของงอจะ
สัมพ่อน้ำไหลคอย
มาตักต้องเอาของงอ
ไป ไปเต้นโชว์น้ำเพื่อนๆก่อน ไปเลยไปเลย พี่รถลักงัดนะคะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ขาเลย เอา
งัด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 เอาพี่ปีเอาพี่ปีเด้โยโยโย
ไปเลย ไป
โยโยโยเอ้ยเฮ้ยเออตายหัวตายหัวเออกระต่ายกับเต่าดอกแดกดอกแดกนะแม่ดอกแดกดอกแดกดอกแดกเบิ้ง
ไป หมุน
เดี๋ยว ให้แม่ไพเขียนอ๋อค่ะค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ค่ะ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 ขอบคุณค่ะ
ปีใหม่ปีใหม่มีความสามารถยังไงครับ
พี่แนนสิบตะกร้านะแม่ไพไม่ใช่สอง
เอ้ยแอวลันปัดลันปัดลันปัดผวนผวนผวนโบ
ลูกไปสวยอยู่
พี่อ้นมาตอนจบนะคะพี่อ้น
ลูกสวย
แต่ตุดแต่ตุดแต่ตุดเยอะเยอะเยอะเออแอวลันปัดลันปัดลันปัดเออพี่ปีกับพี่ปีเออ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  เอองัดอย่างเดียวละสาวปีนี่พ่น <laughs> ใส่ผ้าเปียกเด้บ่งัดทั้งงัดน้ำตี
ไอ้ดิ ลูกดิ มา
มีแต่ย่ำมือละมือนาเตผ้าเปียกเฮา
วันนี้เราก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
สายสายที่เฮ็ดอีหยังนั่นคือไปชุมนุมโอ้เลิศลักสินั่งไปปีสิขึ้น <laughs>
เอาเลย
เอาเอาแย่งกันแล้วบัดนี้เอา
ความสามารถนะครับ
เอา
นี่
นั่งคนละฟังแม่ลูก
ไอ้น้องนั่งกันเว้ยผู้นึงก็อยากขึ้น
ผู้นึงอยากขึ้นผู้นึงอยากนั่งเอา
ตัวนะครับจะแสดงเก่งวันนี้นะครับ
น้องนั่งกัน
อ่ะนั่งนั่งนั่งคนละฟังนั่งคนละฟังดู
นั่งกันหันดากหากันไหม
ต้องพิจารณาด้วยนะครับเป็น
นั่งหันหลังนั่งหันหลัง
แบบฝึก
เออนั่งหันหลังเข้าหากัน
แสดงนะครับ
นั่งเออ
โอ้ยไปเลิศลักนั่งเต็มโต๊ะแล้ว <laughs> เออดักเนี่ยดักน้อยๆเบียดเขาเออเบียดเขาเออ
นั่งแล้วบ่ได้
เอาเบียดเบียดเออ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 เออเอาเบียดเออ เออเออ เออ เอาเอาเอา
โต๊ะอันเดียวตึกกิ้งตังแล้ว ตึกกิ้งตัง
นั่งแล้วนั่งแย่งกันนั่งแล้วเอา
เดี๋ยวตอนนี้แม่ดาวกำลัง
อ่ะนั่งคู่เบิ้งนั่งคู่เบิ้งเอานั่งได้บ่
นั่งกูนั่งกู
ช่วยช่วยกันนะครับช่วย
อ่ะนั่งคู่นั่งคู่เออนั่งคู่เออแอบเบลแอบเบลน้ำ
ไปไป
แอบเบลสวยๆ <laughs> ขาเดียง
ไปดิเด็กดักไปไปดิ ไปดิสวย สวยไปดิ
อยู่บ่ล่ะแอบเบลอยู่บ่สิหายเดียงเด้ ดากนั่งบ่ได้เต็มน่ะ
เด็กๆโชว์ใหญ่แล้วตอนนี้ ส่วนน้องดาวเราอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่
ไปไป
ให้ให้
ยกได้ข้างเดียว
น้องดาวอยู่นี่นะครับ นี่นะครับน้องดาวอยู่นี่
เลิศลักก็ยกได้ข้างเดียวพี่ปีก็ยกได้ข้างเดียว
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาจะไปไหน ดาวถอยถอยถอย
โอ้ย
เอาเอาแอบเบลแอบเบลแอบเบลเออเบียดเบียดเลิศลักตกโต๊ะแล้วเอา เอา เบียดเลิศลักตกโต๊ะแล้วเออ
ไปไปสวย
โอ้ ในที่สุดก็ได้นั่งโต๊ะแล้ววะสันเย่เอาแอบเบล
ไปดิ
เอาเร็วๆเอ้ย
เอาไปสวย
ในที่สุดเราก็ได้นั่งแล้ววะสัน
ไม่ใช่พี่
โอ้เลิศลักก็นั่งยังสัน
โอ้ย
เลิศรักตั้มตานั่งเก้าอี้ค่ะ
มาลูก
ไม่ได้นั่งโต๊ะนะคะนั่งในพื้นเลิศรัก
เอาเอาไปอย่าพี่
โอ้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 เอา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 
เอาพากันมาเรียงแถวเลยขอบคุณแล้วแล้ว
เอา เอา
เรียงมันละถอย
เฮ็ดจังไดบัดนี้เอาเฮ็ดจังไดบัดนี้เอา
ถอยลูก
เอา
เอาไปเนี่ย
เอา
ไป
อันนี้น้ำเบา
ไปเลยเหรอถอย
ขึ้นดีๆนั่ง
ลูกไปว่าไปเลยเหรอ
เอาเร็ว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 
เลี้ยงดาวดีๆลูกเลี้ยงดาวดีๆเลี้ยงดาวดี
พรุ่งนี้ได้ไหมคะ
เอาอุ้ยอุ้ยไป
ปากน้อง
ไปจกปากน้องเฮ็ดหยัง
วันนี้ครบแล้วค่ะ
ปะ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 
น้ำปากน้องมีหยังจังไปจก
พ่อพ่อแม่ก่อนปล่อยฟังก่อนปล่อยเรียบร้อยเดี๋ยวพี่ต้องเยี่ยม
ตอนนี้โรงเรียนก็จะปิดแล้วนะคะ
ถอย ถอยถอย
ใส่กล้องคอยยุ่งอ่ะ
ถอย มานี่มาพี่กัน
โอ้ไปยิ
ต่อยต่อยต่อยลูกต่อยอย่าฟ้าถ้ากินพร้อมกัน
โอ้ยไปพี่อย่างอ่ะ
มานี่มานี่มานี่
เดี๋ยวเป็น
โอ้โอ้เลิศรักตามแม่แล้วเลิศรักบอกผมหิวครับ
คือว่าอ่านออกแม่ เอฟ ซี เป็นอย่างนี้แน่
ฮ่าฮ่าฮ่า
อายุอันนะจ๊ะ
มามามา
ไปพี่ปีไปยืนทั้งพุ่นมาไปยืนทั้งน้องพุ่นแม่ พี่ปีไปยืนทั้งน้องพุ่นแม่ลูก
เอากินตะกร้าได้เลือกเอาเลยตามสบาย ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับผลไม้วันนี้นะคะและก็ทุกๆวันนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณจากใจจริงเดอะแก๊งนะคะ
เฮ้ย
กล้วยยังหลายตะกร้าเลยผมก็กินน้ำ
ได้อิ่มทุกวันนะคะ ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆนะคะอย่าเจ็บอย่าจน ให้มีเงินทองใช้ไม่ขาดกระเป๋านะคะนี่ทั่วหน้านะคะทั่วหน้าเลย
ครับ
ส่วนพี่สีจันเราไปอาบน้ำอยู่นะคะ
ครับที่ให้กำลังใจเด็กแก๊งของเราครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ท่าน บางท่านเนาะไม่ได้ส่งคะแนนมาท่านก็เข้ามารับชม
โอ้ยพี่เปียวแม่
มากดไลค์แชร์
จังได้
ขอบคุณว่าท่านมารับส่วนร่วมในครั้งนี้นะครับวันนี้นะครับ
เสือดลวดแต่ลูกสาว สองตะกร้าเลยว่ะ
วันร่วมด้วยช่วยกันนะครับไม่ใช่ว่าแต่เด็กแก๊งนะครับแม่แม่ เอฟ ซี นะครับช่วยช้างตกงานนะครับ ก็เด็กๆของพวกเรานะครับก็ไม่ได้อะไรแต่ว่าได้
พูดอ่ะ โมเมนสองตะกร้าเลยสามตะกร้าเลย
ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับแล้วก็ฝากไปถึงนะครับพรุ่งนี้นะครับ เราก็มาทำงานเหมือนเดิมคือ เราก็มาเข้าโรงเรียนเหมือนเดิมนะครับเป็นวันของเด็กๆนะครับพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ใช่ไหมแม่ วันนี้เราช่วยช้างตกงานครบจำนวนไหม
ก็ครบค่ะ
ครบครับก็ถือว่าวันนี้ก็เราก็ลุล่วงไปด้วยดีนะครับช่วยเหลือช้างตกงานนะครับ ของของของอาทิตย์นี้นะครับอาทิตย์ที่แล้วเราไปช่วยช่วยงานบวชไม่ไม่ไม่ได้ขายนะครับก็ฝากถึงอาทิตย์นี้ก็พวกเราร่วมร่วมมือร่วมใจของพ่อพ่อแม่เด็กแก๊งที่พ่อดาวหรือว่าช่องอื่นนะครับที่ถ่ายเห็นได้เห็นนะครับว่าพ่อแม่เด็กแก๊งของเรา
อู้สี่ตะกร้าผู้เดียวเลย
ขอบพระคุณมาก
<laughs> มือแหงแต่ยาวโอ้ เอารถลูกทั้งพุ่นพุ่นไปจอกันอยู่พุ่น
อ้าวพี่ปีขอบคุณ เอฟ ซี นะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุก ท่านนะครับที่เข้ามาสนับสนุนนะครับเด็กๆเราทุกๆวันสำหรับวันนี้ก็โอ้ขอบคุณมากที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันพี่ปีแล้วก็เด็กๆแก๊งทุกๆเชือกได้
แซ่บหลายค่ะพี่ปีว่าหนูขอหมูขอเหมาหมดเลยได้บ่แม่ซีตะกร้านี่คุณ
มีส่วนร่วมครับกับพ่อพ่อแม่แม่เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่เข้ามาสนับสนุนเด็กก็ขอบคุณมากๆนะครับขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง
เอ้ยเนาะ
เงินทองไม่ขาดมือนะครับ
เอาตะกร้านั่นตะกร้านี่อยู่
ขอบคุณนะครับ
หมื่นจ่าอากาศมาจากต่างต่างดาวเลยนะสันว่า
มานี่มา มา
คนตั้งชื่อให้ดาวเป็นหมื่นจ่าอหย่างพวกซื้อยาก
มา
อืมด็อกเตอร์หมื่นหมื่นด็อกเตอร์หมื่นจ่าอากาศดาวอย่างคนว่า เทใส่อันเดียวกันเลย เออน่ะมากินกันน้องอัน แซ่บค่ะแซ่บกินด้วยกันอร่อยดีพี่ปีบอก อย่างแซ่บเลย แซ่บบ่ดาว ยังเกาะหมื่นจ่า ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ดาว ด็อกเตอร์หมื่นจ่าอากาศดาว <laughs> โอ้แม่โมเมมากินด้วยนะคะ แซ่บหลายค่ะกินด้วยกัน อร่อยมากโอ้ดาวกินแล้วค่าย <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านแฟนคลับทุกคนนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้และก็มาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพังปีใหม่และก็พังปีใหม่
เต้ามาก
Channel นะคะขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้
มาเอ๊ะ
กล่าวคำว่าสวัสดีจ้าจ้ากันเร
ใจสวย็
ว
ใจสวย
สาวจ้าจ้าแม่แม่ก่อนเร็วๆ
ใจสวย
ขอบคุณครับขอบคุณครับเร็ว
ค่ะ
คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคอยให้กำลังใจช่องพังปีใหม่และช่องปีใหม่ Channel นะครับขอให้รวยๆทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ